หาก Imperial College King College Babson Brown Cornell Princeton หรือ UPenn คือจุดมุ่งหมายของน้อง ๆ คนไหนนะคะ School Track Channel ขอแนะนำโรงเรียนค่ะ ที่ส่งเสริมนะคะ การเรียนการสอนแบบ lifelong learning journey ซึ่งจะเตรียมความพร้อมให้น้อง ๆ ตั้งแต่ในวัยเล็กนะคะ จนถึงนะคะจุดมุ่งหมายทางการศึกษาค่ะ และวันนี้ค่ะ ปุ่นพิมพาพิษกับ School Track Channel เราอยู่กันที่ Shrewsbury International School Bangkok Riverside Campus ค่ะ Shrewsbury International School Bangkok ได้นำ British Education มาสู่ประเทศไทยค่ะ โดยมีคุณครูมากกว่า 95%มาจากสหราชอาณาจักรโดยตรงนะคะ นักเรียนหลายคนเริ่มต้น first day of school นะคะ ตั้งแต่ early years นะคะ ก็คือตั้งแต่วันแรกของการมาโรงเรียน จนถึงจบ year 13 ที่ Shrewsbury แห่งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ School Track Channel จะพาทุกคนไปดูรอบๆกันค่ะว่า Shrewsbury International School Bangkok นะคะ สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรกันค่ะ Shrewsbury International School Bangkok เป็นโรงเรียนหลักสูตรอังกฤษที่มี 2 แคมปัสด้วยกันค่ะ คือ 1 Riverside Campus นะคะ เปิดในปี 2003 สำหรับนักเรียน EY 1 จนถึง Year 13 ค่ะ 2 คือ City Campus เปิดในปี 2018 นะคะสำหรับนักเรียน Nursery จนถึง Year 6 ค่ะ คลาสเรียนของ Shrewsbury International School Bangkok นะคะ แบ่งออกเป็น 3 Department ด้วยกันค่ะ เด็กๆ Year 10 และ 11 นะคะ จะได้เรียน IGCSE ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานอังกฤษนะคะ ส่วนนักเรียน Year 12 และ 13 หรือนักเรียน Sixth Form เนี่ย จะได้เรียนหลักสูตร British A-Level ค่ะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกเลยค่ะ มาเริ่มในส่วนของ Junior Building กันค่ะ Pre-Prep School นี้นะคะ คืออาคารเรียนของน้องๆ EY 1 EY 2 Year 1 แล้วก็ Year 2 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ Hi, good morning.
Good morning, welcome to Shrewsbury.
Thank you. ในส่วนนี้นะคะคือพื้นที่การเรียนรู้ของนักเรียน Early Years 1 แล้วก็ Early Years 2 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงการเรียนของ Early Years Foundation Stage Framework ค่ะ Class size จะอยู่ที่นักเรียน 15-18 คนต่อชั้นเรียนค่ะ โดยมี 6 ชั้นเรียนต่อ Year Group และแต่ละห้องจะมีคุณครู 1 คนและคุณครูผู้ช่วย 2 คนค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการสนับสนุนในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ค่ะ ห้องเรียนของที่นี่นะคะ ได้รับการออกแบบให้เป็นธรรมชาตินะคะ โดยเน้นใช้ไม้นะคะหรือ wood ค่ะ เด็กๆนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยของเล่นนะคะ จะไม่ได้เป็นสีสันนะคะ แต่ว่าจะเน้นเป็นไม้เพื่อเป็นเหมือน open ended imagination นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ใช้จินตนาการของเขาค่ะ พื้นที่ outdoor นี้นะคะ ได้รับการออกแบบจากแรงบันดาลใจแบบ Forest School Concept ค่ะ ซึ่งให้นักเรียนในเมืองเนี่ยเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ เด็กๆค่ะจะได้เรียนรู้ผ่าน Imaginative Play นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sand Play Water Play ค่ะ แล้วก็กิจกรรม outdoor ต่างๆ ค่ะ สำหรับนักเรียน Key Stage 1นะคะ คือนักเรียน Year 1 และ Year 2เนี่ยเด็กๆ จะได้เรียนกับคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ subject teacher อย่างเช่น วิชาพละ PE นะคะ หรือวิชา Music ค่ะ ด้านหลังของเรานะคะคือ Share Space ค่ะ ที่เด็กๆ เนี่ยจะได้มาใช้เวลาร่วมกับคุณครูนะคะ เพื่อทำกิจกรรมนอกห้องเรียนต่างๆ ค่ะ และนอกจากทางด้าน academic แล้วนะคะ ทางโรงเรียนให้ความสำคัญของ foreign language มากเช่นกันค่ะ นักเรียน Prep นะคะตั้งแต่ Year 3 ขึ้นไปเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกเรียนภาษาสเปน ญี่ปุ่น จีนแมนดาริน หรือฝรั่งเศสได้ค่ะ และนักเรียนนะคะจะต้องเรียนภาษาไทย 5 คาบทุกๆ 10 วันด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือ Pre-Prep Dining Hall ค่ะ ซึ่งเด็กๆ Pre-Prep เนี่ยจะได้มาทาน Snack Break นะคะ แล้วก็ Lunch Break ที่นี่ค่ะ ในด้านหลังนี้นะคะคืองานอาร์ตค่ะของเด็กๆ Pre-Prep นะคะ Year 1 Year 2 นะคะ ที่มาสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็นำมาตกแต่ง Dining Hall แห่งนี้ค่ะ อาคาร Junior นี้ยังเป็นที่ตั้งของ Junior Innovation Center Music Department Recital Hall สำหรับคอนเสิร์ตเช่นการแสดงเปียโน และ Memorial Hall ที่สามารถรองรับผู้ชมได้ถึง 600 คนสำหรับการประชุมและการแสดงค่ะ Library นะคะเป็นทางเชื่อมระหว่าง Junior แล้วก็ Senior Building ค่ะ โดยเด็กๆนะคะสามารถมา Self Study Group Study นะคะมาพักผ่อนอ่านหนังสือได้ที่นี่ค่ะสำหรับชั้น 1 นะคะ ชั้นข้างล่างนะคะ จะเป็นสำหรับน้องๆ Junior ส่วนชั้นนี้นะคะ ชั้น 2 เนี่ยจะเป็นสำหรับน้องๆ Senior ค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยมาได้ Study นะคะ โดยมี Quiet Zone ค่ะ เมื่อผ่านห้องสมุดมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Senior School กันแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Senior School ของที่นี่นะคะ มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ พอนักเรียน Junior นะคะ ทั้งที่ Riverside นะคะ แล้วก็ City Campus เนี่ยเมื่อขึ้นชั้น Senior นะคะ ก็จะมารวมกันที่นี่ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ห้อง Design and Technology นะคะ ซึ่งครบครันไปด้วยอุปกรณ์เลยค่ะ เด็กๆก็กำลังทำโปรเจกต์กันอยู่นะคะ ที่นี่นะคะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Woodwork Station Laser Cutter 3D Printer นะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับ Coding แล้วก็ Robotics ค่ะ จุดหนึ่งนะคะที่ปุ่นชอบมาก ๆ เลยคือ Art and Design Department นี้ค่ะ โดยมี Art Gallery นะคะ ไว้นำแสดงนะคะผลงานของเด็กๆค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เด็กๆนะคะจะได้สร้างสรรค์ผลงานอาร์ตนะคะ ในห้องที่สามารถมองออกไปเห็นวิวทิวทัศน์แม่น้ำเจ้าพระยาได้ค่ะ ชั้น 2 ของ Senior Building นะคะ ออกแบบมาสำหรับคลาส Modern Foreign Languages และ English และ Thai Department ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารนี้เช่นกันค่ะ ส่วนชั้น 3 นะคะ คือคลาสเรียนวิชา Social Science นะคะ รวมถึง History Geography Business และ Economics ค่ะ ต่อไปปุ่นจะขอพาทุกคนไปดูไฮไลท์ของ Senior Building นะคะ คือ Innovation Center ที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ และเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ แต่ก่อนเราจะเข้าไปข้างในนะคะ จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำ สนามฟุตบอล และลู่วิ่งมาตรฐานซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าแคมปัสนี้สวยงามและพิเศษมากจริง ๆ ค่ะ Innovation Center นี้มีความสูง 6 ชั้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นอาคารใหม่สำหรับคลาสเรียน Mathematics Science Robotics Innovation and Sixth Form Higher Education Counseling และโรงอาหารค่ะ ชั้นหนึ่งของตัวอาคารนะคะ คือโรงอาหาร 700 ที่นั่งค่ะ ซึ่งเสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร international western นะคะ eastern หรือ vegan อย่างในส่วนนี้นะคะ คือสลัดบาร์ค่ะ แล้วก็มีของหวานนะคะ มีผลไม้ให้น้องๆเลือกทานค่ะ Innovation Center นี้นะคะ ประกอบไปด้วยห้อง Mathematics 16 ห้องนะคะ แล้วก็ห้อง Science Laboratory 18 ห้องค่ะ โดยแบ่งออกเป็นห้อง Biology 6 ห้องนะคะ ห้อง Chemistry 6 ห้อง แล้วก็ห้อง Physics 6 ห้องค่ะ เหตุผลที่ Shrewsbury มีห้อง Laboratory จำนวนมากขนาดนี้นะคะ เพราะว่านักเรียนที่นี่มีความสนใจในวิชา Science เป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยนักเรียน Sixth Form Year 12 และ 13 นะคะ มากกว่า 95%เลือกที่จะเรียน A-Level Mathematics นะคะ และมากกว่า 60%เลือกเรียน A-Level Science อย่างน้อย 1 วิชาค่ะ มาต่อกันในส่วนของ Sixth Form กันค่ะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 5 และชั้น 6 ของตัวอาคารนะคะ ซึ่งได้รับการออกแบบมาสำหรับนักเรียน Year 12 และ 13 นะคะ ในการมา Self Study แล้วก็ Group Study ทำโปรเจกต์ต่างๆ กันค่ะ ที่ Sixth Form Center นี้นะคะ เด็กๆ คนไหนเนี่ยต้องการรับคำแนะนำ consult นะคะ ในการเลือกไม่ว่าจะเป็น IGCSE นะคะ A Level หรือการเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆ นะคะ ก็สามารถมาพบกับ Higher Education Advisor Team ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณซอนยาค่ะ Head of Senior School นะคะ แล้วก็คุณโดมินิกค่ะ Director of Higher Education นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้งสองท่านดีกว่าค่ะว่า Shrewsbury International School นะคะ สามารถหล่อหลอมนักเรียนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรค่ะ Hello, good morning.
Good morning.
So let's start with Ms. Sonia first. I would like to know, can you share with us the secret that Shrewsbury International School do that makes students become successful and gain acceptance from different universities all around the world?
Well, I think it isn't a secret. We provide an outstanding curriculum. It's rigorous, it's holistic, and we're a strong community where each child is supported and nurtured throughout their journey at the school, which results in excellent outcomes for those students. We offer outstanding additional programming where students are encouraged to follow their passions, such as the extended project qualification, where students conduct independent inquiry and research into an area of their academic interest. And so students are challenged in the classroom, but they're really supported in exploring what their interests and passions are. And they're taught by outstanding teachers who are true experts in our curriculum and in our examination programs.
And what are the top destinations that the student went to in 2022?
In 2022, we had about 50% of our pupils going to the United Kingdom, and that was to destinations such as Oxford, Cambridge,
Wow.
University College London, Imperial College, and many, many other very, very strong universities. We had around about 20% of our pupils going to Thailand, and the vast majority of them were looking to study medicine, going to a number of very strong universities, including the likes of the Princess Chulabhorn Academy and Thammasat University. And then lastly, we had a number of students go to a wide range of universities outside of our main three destinations, including Australia, Canada, Ireland, and even this year to Hungary.
ก็เราได้พูดคุยกับทั้งสองท่านแล้วนะคะ ว่านักเรียนที่นี่นะคะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ I have to thank you for your time, for giving us more information about Shrewsbury International School. Thank you very much.
Thank you. It's been a pleasure. Thank you.
Thank you. อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Shrewsbury International School Bangkok Riverside Campus นะคะ คือ Sport Performance Complex แห่งนี้ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ สนามบาสเกตบอล NBA ไซส์ 2 สนามนะคะ แล้วก็ยังเป็น Netball Excellence Center อีกด้วยค่ะ โซน Strength and Conditioning ของที่นี่นะคะ มี Fitness Center พร้อมอุปกรณ์ครบครัน และยังมีห้อง Spin Room และก็โยคะสตูดิโอค่ะ ในส่วนของ Gymnastics Studio นะคะ ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับ Balance Strength และก็ Flexibility ค่ะ หลังจากที่ได้พูดคุยกับ Higher Education Advisor กันแล้วนะคะ เป็นที่ชัดเจนเลยค่ะว่าเด็กๆของ Shrewsbury International School นะคะ ได้รับการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้า Top Global University ได้ทั่วโลกเลยค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Shrewsbury International School Bangkok Riverside นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 580,000 บาท จนถึงประมาณ 1 ล้านกว่าบาทค่ะ ตาม motto ของโรงเรียนที่ว่า If the heart is right, all will be well ปุ่นเชื่อมั่นว่านักเรียนที่นี่จะถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และแน่นอนว่าเมื่อนักเรียนได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักนะคะ all will be well ค่ะ